สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับพ่อควานนะคะ แม่ควานที่ทุ่งป่าหญ้าลาเวนเดอร์อีกแล้วค่ะ ก็ได้เยอะแล้วนะคะ เอาไปเยอะไม่ได้นะคะ เอาไปเยอะกว่านี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโชคหักนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบพระคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ทุกเช้านะคะ ไม่ว่าแดดจะออกนะคะ ฝนจะตกนะคะ ขออย่างเดียวฟ้าอย่าร้องนะคะ <laughs> ก็มาหาอาหารให้สองสาวเช่นเดิมเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปทำภารกิจอย่างอื่นนะคะ ก็ต้องมีอาหารไว้ให้สาวๆได้ทานก่อนนะคะ ก็สลับกันไปกับต้นสับปะรดนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นทุ่งหญ้านะคะ หญ้าก็จะเกิดเอ่อเป็นหย่อมๆนะคะ เป็นย่อมเป็นย่อมเป็นกระจุกกระจิกค่ะ <laughs> ได้เยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ควานพาคุณพ่อคุณแม่พี่น้องมาดูอาหารนะคะ อาหารแม่ควานวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าอาหารคืออะไรเนาะ แม่ควานมองไว้แล้วค่ะ อาหารอร่อยอร่อยนะคะ จิ้มกับปลาร้าบองนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็คือยอดผักขมนะคะ นี่ค่ะ เก็บยอดผักขมไปกินด้วยนะคะ นี่นะคะอู้กำลังขึ้นสวยเลยค่ะ วันนั้นแม่ควานก็เก็บไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง ขึ้นสวยเลยนะคะ เอาไปลวกนะคะ ลวกกินกับปลาร้าบองกับไข่ต้มนะคะ นี่นะคะ อาหารอร่อยนะคะ พ่อควานมาถือโทรศัพท์ให้หน่อย เก็บผักขมก่อน
งามเนาะมันนี้
อืมเดี๋ยวมาเกี่ยว
กำลังงามครับแม่ๆครับ อุ้ยอีกมือสองมือนี่งามคักเลยเด้อครับในงานนี่ครับ
มันสิปกใส่พอดีเลยผักขมกับงามเลย เด็ดมือนั่นงามรัวๆเลย
โอ้ผักขมกับปลาร้าบองครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆนะฮะ พอดีว่าเขาเอารถแมคโครนะครับ มาปรับใหม่นะฮะ แต่ก่อนจะรกมากนะฮะ แต่ก่อนจะเกี่ยวได้แต่เฉพาะข้างข้างข้างหน้านู่นนะฮะ เขาก็เอา ไม่ให้เข้ามาครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่ตอนนี้เขาเปิดให้เข้านะฮะ ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาเกี่ยวนะครับ ปาด โอรัวดีดีครับแม่ๆครับ
พัดกระแซบด้วยค่ะ
ผัดก็อร่อยนะครับ
แซบก็อร่อยคือกันบ่คะ
บัวครับ แซ่บนี่ก็คือแซ่บ แซ่บ อร่อยก็คืออร่อยนะฮะ อู้หญ้าไหมครับพี่น้อง นี่อ่า แม่ควรพ่อควรมาเกี่ยวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แม่แม่ครับ ตั้งแต่ที่แล้งๆนะครับ ยังฝนไม่ตกนะครับ โอ้ก่อนนั่นไหม อย่ามาอีกเด้อมือนี้เด้อ ตกพ่อหอมปากหอมคอกับพ่อละ โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็เข้าพรรษานะครับ เป็นฤดูฝนนะครับ เพิ่นว่าห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามบ่ได้ครับพี่น้องเพิ่นว่า นะครับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าห้ามฟ้าห้ามฝนนี่ห้ามบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs>
แย่หมด เดี๋ยวจะท่าน
สองสาวกินที่กันได้ไหมพ่วนผักหมเนี่ย
บอกเอาไปนะ
ครับ โอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ อย่าเหยียบหญ้างาม
ได้เยอะแล้วนะคะ เราไปดูนะคะว่าแม่ควานจะทำอะไรกินวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปดูนะคะแม่ควานจะทำอะไรกินวันนี้นะคะ
หญ้างามอีหลีครับโอ้ยสะออนหญ้าครับแม่แม่ครับ สวยสวยครับแม่แม่ครับอีกวันสองวันนี้ เฉพาะแถวนี้ก็น่าจะได้เต็มรถซาเล้งนะฮะ
ฟ้าครึ้มๆอีกแล้วนะคะ กำลังเดินทางกลับบ้านกันค่ะ วันนี้ก็น่าจะทั้งวันอีกนะคะฝน นี่ก็จะเป็นหน้าสวนที่อยู่นะคะน้ำก็จะไหลจากทางนี้นะคะ น้ำก็จะไหลจากหน้าสวนลงไปด้านหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าหลังสวนนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ สาวๆยืนรอแล้ว ดีใจค่ะดีใจ ดีใจเห็นพ่อกับแม่มานะคะ กับแก๊บ กับแก๊บครับ นี่ก็เมื่อวานนะคะเมื่อวานกิ่งไม้หักมานะคะที่ตรงพี่วาดผูกประจำนะคะ โชคดีที่พ่อควานแม่ควานย้ายพี่วาดไปนอนตรงนู้นนะคะ ก็โชคดีหน่อยนะคะนี่เมื่อวานก็หักมากิ่งเบ้อเร่อเลยค่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วดูพี่วาดดีใจเมื่อกี้วิ่งใหญ่เลยค่ะ จ้า จ้าบ่ห่างเลยเนาะ โอ้ยบ่ห่างเลยเนาะยางรถนี่เนาะ แชะเมดแล้วฝนเอ้ยหยุดให้อีหลาเนี่ยเด้อเดี๋ยวจะย้ายนะคะเดี๋ยวจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ อืม อืม <laughs> ดีใจค่ะดีใจ เรียกนะคะเรียกเรียกพ่อควานนะคะพี่วาดเรียกนะคะ จ้า ยางรถนี้ไม่ห่างเลยนะคะเพราะควานไม่ให้เล่นวงใหญ่นะคะ ขโมย ขโมย <laughs> เรียก เรียกให้เอาหญ้าให้นะคะ ขโมย ขโมยจะเอาหญ้าแล้ว ไหนหวัดดีจ้าสวยก่อน หวัดดีจ้าสวยก่อน เร็วเร็วบอกแม่ไปเอาให้ ไหนหวัดดีจ้าสวยก่อนหวัดดีจ้าสวยยังไง ไหนหวัดดีจ้าสวยยังไง ดักแดก จ้า จ้า ก็จะแม่นเสียงดีเนาะเพิ่นนี่เนาะ เอาวงเดียวนะ แล้ววงนั้นบ่เอาตี โอ้ มีทุกหมอง มีไว้ทุกหมองทุกบอลเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พ่อควานแม่ควานและสองสาวนะคะ น้องนาตยาพี่วาสนาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ